สวัสดีครับอยู่กับผมปังปอนด์ดั้มซิ่งครับ สองคันแล้วครับนี่อยู่ตรงนี้ครับนี่ไม่รู้ว่าจะมาได้หรือเปล่า รถผมครับคิวต่อไปนี่ โอ้มันจะเสียหนายางเก่าหรอวะนี่ โอ้ตายตายตาย ถ่ายรถเจะคล้าของแหละเดี๋ยวเขาจะว่าไม่ถ่ายเวลารถติด
เออดีดี
อืมไม่ชอบมีคนพูดอยู่ดอก ชอบมีคนพูดอยู่ เองก็ถ่ายไปงั้นแหละ รถมันจะแห้งมาแห้ง
แปลมาแปลมา
ไปดูโอ้ถ่ายมันหมุนติวริวติวริว
ไอเป้หนูให้ไอเป้หนู
บอกเป้ว่าอะไรขาดเราจะสั้นคัก
เป้ มาถ่ายให้มันนี่มันจะไปเอารถมาแล้ว
อย่านะตื่นมาแต่เช้านะ
มือสั่นไหมนี่ เดี๋ยว เอฟ ซี เขาจะว่าเวียนหัวอีก
เราจะถอนเนาะ
สั่นไงมดกักหนึ่งวะ
เจ้าแล่นเที่ยวเดียวทันมันเลยมันว่า
ดูครับนี่ร้อยแต่เช้าครับนี่ได้สามเที่ยวแล้วครับนี่ดูครับ
เตี้ยไปรับเก้าร้อย
เก้าร้อยแล้ว
ฮะ ไปลงมาไหม
เออโดนมาไป
นี่
บอกยายนั่นเดี๋ยวเราไปเก้าร้อยเด้อ
นี่ stop เด้อ stop ก่อนทำไม
บอกยายน้อยน่ะ
ไอ้ที่ถ่ายยังนี่
ถ่ายแล้ว
ตอบบอก
เอามือไปปิดกล้องไว้ทำไมน่ะ
เอาถ่ายไปตัว
เออเจ้าไปหาแต่ว่าเราจะเอาประมาณสัก สี่ห้าสิบเที่ยวเราว่าพี่
คิดยังไงครับ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวไปหาอูไปคุยป่ะ
คิดว่าไม่รอดครับ
โอ้
ประมาณหาเที่ยวลงนี่ประมาณหาเที่ยว
โดนทุกคันครับโดนทุกคันครับ
ครับคันนี่ครับ คันแรกครับนี่ พ่อใหญ่สี
แล้วเก้าไม่คิดเนาะ
ทีมงานครับทีมงาน
เอาสิบสองเที่ยว
สิบสองจบกับใครฮะ
ร้อยปอนด์
ปอน
พอพอครับสิบสองว่าไงต่ำไปเอาต่ำที่นั่นไปก่อน
เก้า สิบสองไงปอน
เอาไปเอาลงมา
ไหนมันยังไม่ไปเลยนี่
พี่ตอนคุณอยู่หลายใครแน่อยู่เนาะอยู่คนเดียวเนาะ
ป้าไปเด้อป้าไปเด้อ
คนเดียว
มาทั้งพี่นะเปลี่ยนร่องแล้ว
การศึกษาอยู่คนเดียวเด้อ
เออไม่เป็นไรมันมีมันมีคนไทยอีกกองเที่ยว
เพราะว่าบ่บ่พุ่นเขา
บอลมีรอยเขียว
บ่พุ่นเขาบ่ให้
สอง
ครับทีมงานครับ
บ่ให้
เออเขาว่า แรงยังมาพูดทันว่า
แป๊บ
พยานบ่ได้งาน
แป๊บ
ถ่ายจะคนรู้ถ่ายคนเฮ้ยเป้
แม่
ถ่ายรถมันครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถยังไม่ทันมา
เพื่ออะไรนี่ถ่ายหน้าเพื่ออะไรอ่ะ
คิดยังไงครับ
โอ้ย
ล่างนะเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้ว
กันไว้มันเยอะจกตกนี้
มาครับมาแล้ว รถเจ้าของช่องครับ รถ
มานี่เด้อสู้เด้อ
สองหกครับสองหก
เครื่องสองหก
ไม่กล้าเด็กเขาถ่ายหลายตัวอยู่ไม่กล้าวะ
ไปกี่ตัวทีมงานยืนเป็นโตประกาศเรียนรับ
มาแล้วครับมาแล้ว เหยียบยังเฮ้ยเหยียบแรงๆไปไหน โอ้
ไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยไปเลยบอส
ไป
มึงจะดำทำไมรถไว้รถเขาติดดำ
โอ้ไม่มีรุ่นเลย
รอดครับหมดไม่น่าขายเลยไม่ได้อะไรเลยไม่มีคนติด
โอ้ยบอก อันนี้เอาไปเต้บนแล้วเจ้าบ่บอกมัน เต้นี่รถเต้รถนึงเอาฮอดพี่ ว่าจะสิแข็ง
ดังสวยๆครับ
เอา ไม่รู้ว่ารอดมาได้ยังไงครับเมื่อกี้นี่ ลูกรังสวยๆครับนี่สนใจสั่งซื้อได้ครับ แดงๆเลยครับนี่
ตอนพุทมันเปียกมากเลย
เดี๋ยวรอชมอีกคันหนึ่งครับนี่จะรอดไหม
เปียก อมน้ำ
ฮะ
เป็นดินไอ้เสมอ
ไม่รู้เรื่องแล้วครับครับอย่างงี้แหละ
น้ำบ่น้ำบ่ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะรอคันรู้เรื่องนะคนไหนครับเป็นนะเดี๋ยวจะรอรู้ติดติดไหมน่ะ มาดูครับนี่สมบูรณ์ดัมซิ่ง ดูครับคันนี้จะแรงหรือเปล่า
เป็นจมเลย
อ่ะ เอา ตัวนี้ก็ต้องปูทางก่อนครับนี่ ว่าจะวิทย์คู่นี่กับพ้นขีดอันตรายเหรอครับ
ครับเริ่มแข็งแล้วครับเริ่มหยุดตัว
วิทย์คู่สานี่กับพ้นขีดอันตรายแล้วนี่ตัวแต่ร้อยสิบก็ร้อยสิบห้าเขาสั่นเด้ เอาดูคันนี้ครับนี่สองร้อยสิบครับ อ่ะตั้งแต่สองร้อยสิบสองยังมาได้ ภาษายางสองร้อยสิบครับ สบายสบาย อ่ะ
ไปลงของเจ้าภาพก็ต้องค่อยไปขายอีกที่เก่า
ค่อยรถไถ ให้มันสวมคำคุยเด้อ อะไร
เฮ้ยเสียงไง
เปิดช็อปเบรกนี่ ช็อปเบรกอ่ะ
ระเบิด
เออดังอีหยังอ่ะ
ไปไปเอารถออก
ฮะ
เสียงอะไรนะ
เสียงเบรกหรือเปล่า
เอาแล้วงานเขาเลย
งานงอกแล้วครับงานงอกแล้วครับ
เสียงอะไรอ่ะ
ล้มล้มหรือเปล่า
โอ้ถอดออกถอดออกอู้ ไม่ต้องใส่มันดอกเอาไม้ตอกอุดไว้ เออแม่นว่าใส่แต่ล่มเลย
เออมันกระบอมันกระบอใส่อันนั้นเด้
ไหนดูครับ
เราก็ไปเอาออก
โอ้ กันถังกันถัง
นั่นแหละ
สายแตก
กันถังระเบิดครับนี่
เพราะนี่เราจะได้เปิดโลกออก
นั่นนั่นนั่นไม้ไผ่นั่นไม้ไผ่ ไม้ไผ่ตอกอุดไว้เลย
หามไง
เบิ่งครับคนขับเป็นยังสิมาบ่ได้ครับเบิ่งแต่คนขับก็หูแล้วครับนี่
มันหนักคนครับนี่แหละ
เออ เอาโอเคครับก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ